สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ระบบการกรองของ อาร์ โอ นะคะ หรือว่า Reverse Osmosis นั่นเองนะคะ Reverse Osmosis เนี่ยก็คือจะเป็นระบบคัดแยกนะคะ ในส่วนของไส้กรอง อาร์ โอ ของจากโคเวเนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่เหมือนไตสำรองของคนเรานะคะ จะทำหน้าที่ในเรื่องของการคัดแยกสิ่งไม่ดี สิ่งปนเปื้อนออกไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้สุขภาพของคนในบ้านเนี่ยค่ะ ได้ทานน้ำสะอาด แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้กันไม่ อ่า เครื่องนี้จะเป็น วันนี้จอยอยู่กับเครื่องคอนะคะ เครื่องคอ ตัวนี้ก็คือจะวางที่พื้นได้เลย ไม่ต้องวางโต๊ะหรือเคาน์เตอร์นะคะ จะมีทั้งหมด สาม อุณหภูมิน้ำ บรรจุได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ลิตรนะคะ ก็จะมีน้ำร้อน น้ำเย็น แล้วก็น้ำ น้ำธรรมดา ตัวนี้จะเหมาะกับออฟฟิศสำนักงานร้านค้านะคะ ร้านอาหาร ครอบครัวใหญ่ที่อยู่กันประมาณสัก สิบ คน หรือว่า ใช้ปริมาณน้ำเยอะๆ อัตราการกรองของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงกาแฟให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ถ้า ก่อนไปทำงาน หรือว่าเป็นออฟฟิศสำนักงานที่พนักงานมาทานกาแฟ หรือว่าจะเป็นในส่วนของจุดบริการลูกค้า ช่วงบ่ายที่ต้องการที่จะบริการในเรื่องของ น้ำร้อน น้ำเย็น ก็คือสามารถใช้ได้นะคะ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเย็น แล้วก็ หมุนมาก็จะเป็น น้ำธรรมดานะคะ แต่ว่าที่จะใช้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำร้อน น้ำร้อนนี่คือจะมีปุ่ม safety ด้วยนะคะ เรากดไปปุ๊บ แล้วก็ต้องกดตรงนี้อีกทีนึง ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ ชงกาแฟนะคะ ต้มมาม่า หรือว่าถ้าอยู่ในครัวเรือนก็คือใช้น้ำร้อนตัวนี้สามารถทำกับข้าวได้เลย กาแฟละลายนะคะ อุณหภูมิความร้อนจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ องศานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ สำหรับจอยตัวนี้ดูแลอยู่ในพื้นที่ตรังค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด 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 ห้า นะคะ ก็ยังไง เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นวิดีโอแนะนำตัวไหนก็ค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ